อ่า เป็ดค่ะ ไก่
อืม ฮ่าฮ่า
เป็ดเทศครับ
วิห้ามซ้ำนะเป็ดก็คืออยู่ในหมวดเดียวกันนะตกรอบแบบนี้คือตก
เฮ้ยตกรอบไปแล้ว
รับของรางวัลปลอบใจหน่อยได้ไหมคะ รับของรางวัลปลอบใจ เป็นอันนี้ละกันนะคะเป็นขนมช็อกโกแลตนี่
นึกว่าจะได้อมยิ้ม
นี้
<laughs>
ชิดๆกันนะคะ ตรงนี้เลยค่ะโอเคนะคะ
ฮะ มาไม่ทัน ไม่เป็นไรให้เขาเล่นไปเถอะผมเล่นเบอร์ผมเล่นเยอะแล้ว อืม ตอนนั้นผมเล่นอะไรนะ
ใช่มันก็จบ เพราะฉะนั้นระบุชนิดได้ ใช่
ตอนนั้นพอเราเล่นหมีใช่ไหมลุงพร
อ๋อทีเนี้ยคือมันอยู่ถ้ามันอยู่ในหมวดกันถ้ามีคนพูด
<laughs> หมีมา
นกอะไรไปแล้วเนี่ยนกคงชนิดจะไม่ได้แล้วจะต้องเปลี่ยนเป็นต่อไปแล้วก็ต้องนึกลงไปเรื่อยๆสปีดการวงอะไรก็ได้
อืม
เออนั่นแหละพวกตั๊กแตนผีเสื้อ อะไรอย่างนี้ที่มันมีปีกนะคะ ทีนี้ด้วยความที่หนึ่งอ่ะคนมันเยอะนะคะพี่ก็ต้องหาหมวดหมู่ที่มันค่อนข้างที่จะจำกัดนิดนึงเพราะว่าเราจะได้คัดคนให้เหลือน้อยๆไวๆนั่นเองเนาะอ่ะโอเคนะคะ
อ่า
ไปที่หมวดต่อไปเลยละกัน หมวดต่อไป สิ่งของที่ อยู่ในห้องน้ำ
โถส้วม โถส้วมอะ
ฝักบัว
<laughs>
ชักโครก
เออ
สบู่ กระดาษชำระ อ่างล้างหน้ายาสีฟัน เจลล้างมือ แปรงสีฟัน
ถังขยะ
ก๊อกน้ำไงเออก๊อกน้ำไงถูกถูกถูก
มือ ผ้าเช็ดตัว
อืม
น้ำยาล้างพื้น
ผ้าเช็ดตัว
อ่ะ
ผ้าเช็ดตัว
อ่ะซ้ำโอ้ย
นะคะแต่ว่าตกรอบนะคะ
ใช่ก๊อกน้ำไม่มี ใช่ครับ
ขยับชิดๆกันนิดนึงมีรางวัลให้เหมือนกันนะคะเป็นขนมนะคะเล็กๆน้อยๆอ่ะถัดไปอันนี้ไปแบบไวๆเลยนะ
อืม <coughs>
หมวดหมู่ที่เป็นสิ่งของที่อยู่ในห้องครัวค่ะ
มีด
เขียง
เออ เตาแก๊สนะ เออใช่ใช่ เตาแก๊สเตาแก๊ส เออ
กระทะ
เออ
ผ้าตะหลิว
เออ
ไมโครเวฟ หม้อ ส้อม ช้อน
เออ
โต๊ะกับข้าว ทัพพี สากกระเบือ
เออ อะไรสะคกคกคก
ครบ
เออ
ที่ตีไข่ เครื่องตีไข่เครื่องทำขนมเค้ก เครื่องทำขนมเค้ก
หวด หวดหวด
ค่ะ
เออ สิ่งล้างชาม
ใช่ไหมคะ
อ่า <laughs> ว่าชามไม่เอาเนาะ
สากด้วยอ่ะ สองคนเลย
เขาห้ามซ้ำเนาะ
โอเคค่ะ
คนเรามันรีบไงพอรีบมันก็ต้อง
ทีนี้ตอนนี้เหลือจำนวนนะคะน้อยลงเรื่อยๆแล้วเชิญมาขยับใกล้กันหน่อยไหมคะขยับซ้ายนิดนึงนะคะขยับซ้ายนิดนึงโอเคไปแบบไวๆเลยนะคะถัดไปค่ะ
อืม
เอาอะไรดีคิดช่วยหน่อยสิเอาหมวดอะไรดี สัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อ่า
หนึ่งสองสาม
กบกบกบ
คืออะไรอ่ะ อ๋อมันเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมอ่ะหนูเชื่อคุณพี่นะโอเคอ่ะ
อ่า
เอา
อ่า
ครบ
อ่า
เหี้ย
เนี่ย
ปูเฮ้ยเมื่อกี้มีใครพูดปูไหมเมื่อกี้
นี่
นี่ปู ปูไม่ได้
ปูมันไม่ใช่สัตว์เครื่องบกเครื่องน้ำ
สามถูกแล้ว ใช่เอาตกรอบไปไม่เป็นไรมีของรางวัลปลอบใจให้
ไม่มีใครเอาหอยเลยอะ
อ่ะชิดๆกันเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวคุณพี่ขยับมาฝั่งนี้นะ
ใช่ครับ มันก็อยู่น้ำมั่งไงนี่บนบกมั่ง
ไปค่ะไวๆนะคะ ต่อไป เอาหมวดอะไรดี ขอเอาผลไม้ขอบคุณมากเลยค่ะหมวดผลไม้โอ้ยง่ายจังเลยอ่ะไปแบบไวๆนะผลไม้5
โอ้เยอะมากเลยตอนเนี้ย ทุเรียน
4 3 2
ทุเรียน
มะม่วง
อ่า อ่า
คุณคะ ลำไย ขอบคุณมากค่ะ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ดีเดี๋ยววิทยากรของเราจะรอนานยังได้อยู่ใช่ไหมคะยังได้อยู่แล้วเดี๋ยวขออีกแป๊บหนึ่งนะคะ
อืม
อ่ะถัดไปนะคะถัดไปเอาหมวด สีหรอ
สี
อ๋อได้
มันไม่ได้มั้ง
อ่ะสีค่ะสีหนึ่งสองสาม
สีอะ อ่ะ
พอที่ชานตอนนี้9
น้ำตาล
อ่า
ชมพูซ้ำใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ ถัดไปนะคะถัดไปอันนี้ขอรางวัลปลอบใจให้คุณพี่เขาหน่อยนะคะถัดไปเอาดอกไม้ค่ะดอกไม้กว้างๆเนี่ยเชื่อว่ามีคนนึกไม่ทันแน่นอนอ่ะหนึ่งสองสาม
ง่ายๆเลย ดาวเรือง
กุหลาบ
อืม
ดอกลิ มะลิมาลิค่ะมา กุหลาบกุหลาบซ้ำ
อืม อ่า <laughs> ซ้ำจนได้
วิตอนนี้เราเหลือ
<laughs> ใช่เข็มไม่เข็มอ่ะจริง
6 คนสุดท้ายแล้วว่า6คนสุดท้ายนะคะถัดไป เอาหมวดสัตว์สองขาสองขานะคุณพี่ขาย้ำว่าสองขาไอ้พวกที่มีสี่ขาแต่ยืนสองขาแบบนี้ไม่เอา
อืม น่าใช่
นะคะโอเคหนึ่งสองสาม
ลิง เออใช่ใช่
เป็ด
เยอะแยะเลยอ่ะ
คิง คิงคองโอเคนะคิงคอง
เออโอ้โห
นก เอาไปคนละอันนี้กัน
เฮ้ย <laughs>
เป็ดมันจะลิ้น
ก็อดซิลล่าเนี่ย
อ่ะเป็ดมีใครพูดเป็ดไหมคะก่อนหน้านี้ พูดไปแล้วนะออกซ้ำคุณพี่ค่ะเชิญเลยค่ะอันนี้ของรางวัลให้นะคะเหลือ5ท่านสุดท้ายมาเหลือ5ท่านสุดท้ายนะคะเอาอะไรดีเอามาคิดช่วยหน่อยนะทุกคนค่ะเอาหมวดอะไรอีกดี
ห้าเสือห้าเสือ เออ
แมลงอ่ะยี่ห้อรถยนต์มา
เออ โอ้โหยากกว่าเดิมอีก
ยี่ห้อรถยนต์ หนึ่งสองสาม
อิซูซุ
จากว่า มาสด้า จาก อิซูซุอิซูซุ
เออ โตโตโยต้า เออ
วิโตโยต้าไปยังไปแล้ว
เออสาม
มีมอบของรางวัลเลยค่ะ
ไปแล้ว
วิเหลือสี่ท่านสุดท้าย
สี่ท่าน
สี่ท่านสุดท้ายเอาหมวดอะไรดีทุกคนคะ มาเร็วเอาหมวดอะไรดีคิดช่วยหน่อย
โอ้ โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์
โทรศัพท์อ่ะยี่ห้อโทรศัพท์ยี่ห้อโทรศัพท์หนึ่งสองสาม
<laughs> มึงตายแน่ เยอะ
เสี่ยวมี่ฮอนเดอร์ หัวเว่ย
ซัมซุง ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำนะคะ
ยังไม่ซ้ำยังไม่ซ้
วีโว
ำอ่า
โนเกีย
อ่า
โอโป อุ้ยโอโปซ้ำยัง
สามสาม
โอเค
สามไปแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะเขาบอกซ้ำเขาบอกไม่ซ้ำพิธีกรงงเนี่ย โอเคเหลือสามท่านสุดท้ายแล้วมาสามท่านสุดท้ายแล้วขอแบบดุเดือด
อืม
หมวดจังหวัดเอางี้ จังหวัดใหญ่ไปเลยเอาเป็นภาคดีกว่าจังหวัดในภาคกลาง
โอ้
นะคะจังหวัดในภาคกลางมาหนึ่งสองสาม
ผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> เออ
สิงห์บุรี อ่างทอง ฉะเชิงเทรา
โอ้ อืม <laughs>
ฉะเชิงเทรา
นะ
พี่ก้ากึ่งอา search เลยนะเนี่ย เอาไม่ใช่นะ
<laughs>
ดิฉันก็ค่อนข้างที่จะสับสนนะคะโอ้ยมันอยู่ภาคตะวันออกนะนะคะไม่ผิดนะคะพี่โอเคเสียใจด้วยนะคะไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ได้นะคะอุ้ยเหลือสองท่านสุดท้ายแล้วมาเร็วกว่าจะเข้าสู่การบรรยายกันนะคะขออนุญาตเบรกเล็กน้อยสองท่านสุดท้าย สองท่านสุดท้ายนะคะเดี๋ยวขอหาหมวดก่อน
ดุเดือดมากเลย
เอาอะไรดีทุกคนค่ะ ดาราเหรอดิฉันก็ไม่ค่อยรู้จัก
ดาราก็ไม่ถนัด
แต่เชื่อว่าพี่จะรู้จักไหมอ่ะ
<laughs> นักร้องดีกว่าฮะ
เอา
นัก
ง่ายง่ายง่ายๆจบไวๆเอาอย่างนี้เอาสิ่งของที่อยู่ในห้องเรียนละกันพร้อมนะหนึ่งสองสาม
โต๊ะ
ปากกา
เก้าอี้
สมุด
กระดาษ
ดินสอ
ชอล์ก
<laughs> สเลดสเลด อ่าฮะ อ่าฮะ อ่ายังลบอ่า แสดงว่าไม่ค่อยได้ใช้
ของรางวัลนะคะให้คุณทั้งสองท่านหน่อยนะคะนี่รางวัลใหญ่ผู้ชนะของเราแนะนำตัวนิดนึงนะคะมาจากจังหวัดอะไรชื่ออะไรนะคะเชิญค่ะ
<laughs> อืม
ครับชื่ออภิวิทย์สวัสดิ์นะครับมาจากสมุทรปราการครับ
ก็ไม่รู้จัก
โอ้เก่งมากๆเลยนะคะมีรับของรางวัลจากท่านคณะกรรมการของเรานะคะเดี๋ยวถ่ายรูปเป็นที่ระลึกสักเล็กน้อยนะคะ
อืม
สุดยอดไปไวมาไวนะคะเรียกว่าเป็นเกมที่มาทดสอบนะคะความไหวพริบของเรานั่นเองเนาะ
อืม
โอเคขอบคุณมากเลยนะคะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับผู้ชนะของเราค่ะ โอเคเอาละค่ะตอนนี้นะคะท่านวิทยากรของเราเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงแล้วเนาะและก็ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วนะคะขอต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่เนื้อหาแรกของเราในวันนี้
เสร็จสิ้นปุ่มเสร็จสิ้นปุ่มเสร็จ
นะคะสำหรับการบรรยายในหัวข้อฟื้นใจไม่ฟื้นฝันเยียวยาหลังเผชิญเหตุถูกโกงเพื่อให้ทุกท่านนะคะได้เรียนรู้และก็รับมือกับผลกระทบทางจิตใจและก็ก้าวข้ามประสบการณ์ที่ยากลำบาก
เสร็จสิ้นปุ่มแต่สองครั้งเพื่อเสร็จสิ้น